สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ้าวยิ่งอยู่ยิ่งร้อนอ่ะ ยิ่งอยู่ยิ่งร้อนอ่ะ
อันนี้อาการผิดปกติครับ เห็นในรถจอดยังเหม็นนะครับ เห็นในรถจอดยังเหม็นนะครับ
ต่อไปเป็นใคร
ต่อไปเป็นยาดอง
เดี๋ยว
ต่อไปเป็นยาดม ต่อไปเป็นยาดม โบตั๋นบันโตมาจนภัย ป๊าป๊าซื้อหน่อย ป๊าป๊าซื้อหน่อย ซื้อหน่อยเธอก็บอกว่า อ่ะเธอก็บอกว่า อ่ะ
พี่เกียจถืออะไรใส่กระเป๋าเลย
เงียวพี่การ อ่ะลองเหรียญ สวัสดีค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
เจ็บ
อะไรอีกแล้วเนี่ย พี่การแล้วของน้องอยู่ไหน
เอาเดี๋ยว อยู่ในกระเป๋าพี่อะ กระเป๋านี้
ของน้องใส่กระเป๋านี้ดิ
จอดเร็ว
ไม่แยกกระเป๋ากันหนูแยกกระเป๋า
ไหว
มามาครับ
พี่กันพี่กัน พี่กันไม่บอก
ตาพี่ ตาพี่บทอะ
โอ้อีกแล้วนะ เฮ้ยมัน
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ได้แหวนเนี่ยนะ ผมได้แหวนใครจะเอาบ้าง เออ แล้วใคร
ครบยังครบยัง
ใครอยากได้แหวนบ้าง
ครบเลย
แลกเปลี่ยนอันนึง
ยังไม่ครบที
ครบยังหมดยังเหรียญพี่พี่โบตันหมดยัง
แลกเปลี่ยนกับอันนึง
ยัง เนี่ย มาหลับไม่ได้แหวนเลยอ่ะ
พี่ดาเหรียญหมดยังพี่กันเหรียญหมดยัง
หมดแล้วครับ
ยังไม่หมดที เอา
ไปไหนกันครับวันนี้
ไปไปหยอดไข่กันค่ะ
วัดไข้ก่อน
ไม่ไม่เอา
วัดไข้ก่อนเร็ว นู้วัดไข้ก่อน
สามสิบหกจุดเก้าครับ สามสิบหกจุดเจ็ดครับผม
อ่ะคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
จะได้มากที่สุด
สามสิบเจ็ดครับ
ได้โบตันมากที่สุด
หัวร้อนอ่ะลูก
อ้าว <laughs> ตัวร้อนมากกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
<laughs>
อยู่ข้างนอกก่อน
อ่ะวัดวัดใหม่แล้ว
โอเคไหม วัดไหนไปดูทำหน้าดิ แสดงว่าเครื่องไงวะ
ขนาดน้องเล็กสุดนี่
สามหกจุดเจ็ด สามเจ็ดจุดเจ็ดอ้าวยิ่งอยู่ยิ่งร้อนอ่ะ ยิ่งอยู่ยิ่งร้อนอ่ะ
อันนี้อาการผิดปกติครับเห็นในรถจอดอย่างเหม็นนะครับเห็นในรถจอดอย่างเหม็นนะครับ
ในรถต่อจากเหม็น
หัวร้อน
อ่าลงแล้ว สามเจ็ดจุดสาม
ได้แล้วพี่
อ่ะ
โอ้ย
ขายผัก
ขนาดน้อง
ขายผัก
มีตังค์กี่บาท ฮะ มีตังค์ห้าบาท โบตันบอกว่ามีตังค์ศูนย์บาทครับ ยินดีรับฟัง ถูมือทุกที่
ถูมือถูมือ
อ่าถูมือ ถูมือ
โบตันถูแบบนี้มันจะฆ่าเชื้อโรคเราจะ
อาสิ
ถูด้านหลังด้วยโบตันถูข้างในซอกนิ้วด้วย อาหารสดเนื้อสดอะไร
อยากไข่ไงลูก
ได้ เพื่อเราคมโคเบา
โบตัน
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยไม่ต้องให้บอกเลยอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืมน่ารักกันทุกคนเลย อุ้ยนี่ก็น่ารักของใครของโบตันนะคะ
ของเราจ่ายค่ะ
อุ้ยหนักด้วยอ่ะ
มีตังค์อยู่มาหยอดไข่เต็มที่เลย
ขอจะขอได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ใครก่อน เข้า
ไปก่อน
โบตันละน้อยออก ละน้อยออก
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้า
ไม่น้องนับน้องขอนับสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
เจอคนละสามเหรียญดีกว่า
จะได้ออก
อ่ะพี่การกับโบตันพี่การโบตัน
โบตันเป่ายิงสุบมีกันชัย
ไม่ใช่ไม่ใช่
กัด ทอลาจุ่มสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้าสิบหนึ่งร้อย
โบตันได้หยอดก่อนคนแรกเลย ป๊าป๊า
เราคนละสามเหรียญ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
อะไรอ่ะ
เราคนละสามเหรียญ
โอเคหยอดคนละสามเหรียญ
เออเท่ากัน เอาใครคนแรก
เออโบตันคนแรกโบตันคนแรก
อะไร
เอ้ยไม่ใช่น้องคนแรกพี่กันคนสองโบตันคนสาม
เออ พี่คนสามถุย
แล้วของโบตันนะ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
มันสี่ตู้ครับ
ยดาก่อน
อืม สามเหรียญ
โอเคโบตัน
ดีจ้า
เดี๋ยวหยอดคนละตู้เลยนะเดี๋ยวหยอดพร้อมกันนะ
ฮะ จะไม่เอาอีกเหรียญเหรอ
เนี่ยเดี๋ยว
อ่าครับ เอาเราทีละคนทีละคน
ไหนอะหยอดตรงไหน
อย่าทีละคน
หยอดเลยหยอด
เหรียญ error
ได้ค่ะ ได้แล้ว โบตันได้นี้
ได้ไดโนเสาร์
เฮ้ยพี่การได้มาจังไหล
ด่านได้อะไร อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะลูกเก็บ
รถยนต์
อย่าเพิ่งแกะ
ไว้ก่อน
อ่าพี่ได้ไดโนเสาร์พี่กันก็ได้ไดโนเสาร์ โบตันได้อะไรเนี่ย
รถยนต์
เอ้ยทำให้เป็นไรเนี่ย
เอามานี่ก่อนมาปามา
เป็นอะไรอะ
พี่ดามานี่ก่อนเหรอ
ขโมยขโมย
ยามานี่เร็ว
ป๊าป๊าหยอดอีก ป๊าป๊าหยอดอีก หยอดอีก ขอหน่อย
อ่ะ
ขอขอหน่อย
คนเอาพี่ดา
บิงโก้ ได้หมู ยาดาพี่ได้
ได้ได้อะไรแล้วอ่ะ ได้รถเหมือนโบตันอ่าพี่ได้รถ
พี่ได้หมู พี่ได้หมู
อะไรนี่เป็ดได้เป็ดได้ลูกไก่
นี่เร็ว
อ่าตอนนี้ได้รถแล้วนะคะ โบตันได้ลูกไก่อ่ะ เอาบ้าเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก
ต่อแถวต่อแถว
เอาแยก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 
ต่อแถว
เอาแยก
อันนี้สองอันนี้ของพี่
อ่า
ต่อแถว
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ของโบตัน แล้วไหนให้ของพี่อันหน้าหมูโอเค
ต่อแถวเร็ว
ป๊าป๊าขอหน่อย เอาแล้วนะนี่นะ
หมุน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 
เนี่ย ก็จะได้นี้
อ่าป๋าว่าป้าก่อน
ผมได้ที่ยิงแสงครับ
อาบ้า อาบ้าเอาอีก
อย่าเพิ่งแก่ลูกป้าแกะให้
โอ้ได้รถเหมือนเดิมอีกแล้ว อันแรกของยาดา
ครบยัง ครบยัง
ยังไม่ครบทีค่ะ
ครบสามแล้วครับ
ครบแล้วคนละสามครบแล้วค่ะ
ยังไม่ครบที
แล้วใคร
อยู่ไหน อยู่นี่
อยู่นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนแรกอยู่ที่แมคโครครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
โลตัสครับ
โลตัสค่ะ
เรามาทำอะไรโลตัสคะ
มาสุ่ม
มาหยอดมา
มาหยอดเหรียญครับ
เอาเหรียญเหรียญอะไรคะ
เหรียญ
เหรียญสิบบาทครับ
เฮ้ยไปหยอดไข่กันค่ะ
หอยกาชา
หยอดกาชาบอง
ไปหยอดไข่
มีตู้เดียวเหรอ
ฮะ
ที่นี่มีสองตู้เหรอคะ
ที่นี่มีสองตู้ค่ะ
ตู้ยี่สิบบาท ตู้สิบบาท ทีละคนทีละคน ทีละคนคนแรกคนแรกใคร
ยาดา
อายาดาก่อน
สอง
คนสองก็คือผม
อายอก่อนพี่ยาดาหยอก่อนทีละคน
เอาอันนี้ดีกว่า
นั่นมันยี่สิบบาทพี่ใช่ไหม ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
ได้อะไรนั่นขอดูหน่อย อ๋อสิงโตทองคำ
มาขอหน่อย
รอก่อนที่ทีละคนลูกทีละคนเอาพี่ยาดาไปต่อ อืม
เฮ้ยนั่นมันยี่สิบเอ้ยไม่ใช่อันนั้นสิบบาท
ถูกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้รถตู้เอาตรงนี้ติด
อ่า ต่อไป
ทำยังไงเนี่ยได้ติดโบ
ต่อไปโบตัน
อ่าประกัน
ตัน
อาบ้า
จะมาข้างหน้าพี่
เออ เอออันไหนอะยาววันนี้นะห้าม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 อันนี้ใช่ไหม
อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ตามใจโบตัน
ใช่
สุ่มกาชาว่าจะได้ตัวอะไร
ลุ้นไหมคะ เป็นอะไรอ่ะโบตัน
ไม่มีแรง
แม่โบตันได้อะไรอ่ะ
ไหน อ๋อหัวสุนัข
หัวสุนัขอ่า
ตาหลัง
ต่อมาพี่ดาดา
ตลาดเข้าอีก โอ้ อาบ้าอาบ้าถือให้หน่อยเออติดอาบ้าถือให้หน่อย
ใส่แล้วเข็นไว้ค่ะ
เอารถเข็นตั้งแต่เมื่อไหร่
เอาอีกนะ ได้รถอีกแล้ว อาบ้ารถ
เอาแล้วเข็นแต่แล้วเข็น
นะอาบ้าอาบ้าเอาอีก
เอาพี่กันนะ
อาบ้าเอาอีก
ทีละคนค่ะต่อแถว
ได้กระต่ายสีน้ำเงิน
โอเคอ่า
พี่การเอาใส่ไว้ข้างล่างนะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้เหรอคะ
ดารอ
อาบ้า
อ่ะมามาบ้าถือให้มา
อ่ะ
นั่นที่ของยาดาครับ
โอ้ยมาทำได้รถอีกอ่ะ
งั้นของวัดสันก็ต้องมา
อ้าวต่อไปเป็นใคร
ต่อไปเป็นยาดอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปเป็นยาดม ต่อไปเป็นยาดม
อ่ะ ทำไงก่อน
ได้อะไรเนี่ย
ไหนอะ
ได้มาป๊าเลยตอนนั้นอ่ะ
ฮะตาพี่
อ่า
ป๊าป๊าขอขอเอาใครอีก
ก่อนฮะ
ครับ
ตา ตามาต่อ มาต่อ อยากกินข้าวเหลือเกินอันนี้
ได้ตุ๊กตาหมีที่แขวนกุญแจครับ
อ่า ครบยัง
ขอโบตัน
ครบแล้วครับ
ทำให้พ่อตีโบตัน ป๊าป๊าโบตัน
อ้าวเดี๋ยวเปิดต่างทีใช่ไหมโอเค
แป๊บแป๊บ
ทำไงก่อนคะ
ขอบคุณค่ะ อะไรอีก
อันนี้ก็ได้
โอ้ยอันนี้ไม่มี เอออันนี้ได้ปะ โอ้ยมันตัดไล่เลยอ่ะ
โอเค
โอ้โห